สเปนกลายเป็นทีมเต็งหนึ่งประจำทัวร์นาเมนต์ไปเรียบร้อยนะครับหากวัดจากผลงานที่เกิดขึ้นตั้งแต่นัดแรกจนถึงการเอาชนะเยอรมนีในรอบ 8 ทีมสุดท้ายด้วยปัจจัยการเล่นที่ไหลลื่นคุณภาพในเกมรับที่แข็งแกร่งเสียประตูยากและเกมรุกที่จัดจ้านจาก2ริมเส้นอย่างนิโก้ วิลเลียมส์และลามิน ยามาลทัพกระทิงดุเป็นหนึ่งในทีมที่ทำให้แฟนบอลอดตาหลับขับตานอนได้อย่างคุ้มค่าทุกๆความง่วงอย่างแท้จริงนะครับพวกเขาเล่นได้อย่าง entertain และเน้นเข้าทำมากกว่าจะเสียเวลาครองบอลโดยไม่มีหัวคิดว่าจะบุกคู่แข่งยังไงโดยเฉพาะทีมใหญ่บางทีมที่คิดไรไม่ออกก็โยนบอลไปข้างหน้าท่าเดียวทีมไหนก็ไปเดากันเอาเองนะวันนี้ฟุตบอลแม็กจะพาทุกคนไปรู้จักและรับรู้ถึงคุณภาพของความสำคัญแต่ละโซนของสเปนในชุดนี้จะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยอย่าพลาดชมการแข่งขัน eFootball Pro League 2024 ทัวร์นาเมนต์เกมฟุตบอลสุดยิ่งใหญ่ระดับประเทศพร้อม 16 สโมสรไทยลงชิงชัยกันแน่นลีกชมสดๆทุกวันเสาร์และอาทิตย์ 11 โมงตรงเป็นต้นไปทาง e-League Thailand ทุกช่องทางและยิงสดผ่านทาง True ID Sport ช่อง 621 ขอเกมฟุตบอลห้ามพลาดนะครับ ปัจจัยแห่งผู้จัดการทีมลุงหลุยส์กล้ามโต หลุยส์ เดอ ลา ฟูเอนเต้เกิดที่ฮาโรทางตอนเหนือของประเทศสเปนปัจจุบันอายุ 63 ปีเข้าไปแล้วนะครับผ่านเส้นทางการค้าแข้งบนลีกสูงสุดมาอย่างโชกโชนในยุค 70 ตอนปลายจนถึง 90 ตอนต้นกับสโมสรรักของเขาอย่างแอตเลติกบิลบาเป็นหลักและมีย้ายไปเล่นให้กับเซบีย่ากับอาราเบสอยู่ในช่วงสั้นๆทว่าอดีตแบ็กซ้ายจากแคว้นบาสกลับไม่เคยได้ติดทีมชาติสเปนชุดใหญ่เลยเต็มที่ก็แค่ชุด U18 U21 และชุด U23 เท่านั้นเองลุงหลุยเลิกเล่นในปี 1994 ก่อนที่ 3 ปีต่อมาจะรับงานโค้ชเป็นครั้งแรกในฐานะกุนซือของทีมปอร์ตูกาเลเต้ทีมระดับดิวิชั่น 5 ของสเปนและสโมสรออเรราทีมเซกุนดาเบหรือดิวิชั่น 3 ของสเปนนั่นเองจากนั้นก็ไปรับงานโค้ชเยาวชนที่เซบีย่าและแอตเลติกบิลบาที่ทำงานอยู่ราวๆ 6 ปีก็ขยับไปรับงานกุนซือใหญ่อีกครั้งแต่คราวนี้เป็นสโมสรอาราเบสในปี 2011 ทว่านะครับลุงหลุยก็ได้คุมทีมเพียงแค่ 3 เดือนก็ถูกปลดในทันทีจารหลุยรู้ใจตัวเองมากขึ้นนะครับว่าเขานั้นชื่นชอบและรักในการคุมทีมเยาวชนจึงไปรับงานกับทีมชาติสเปนอยู่หลายชุดทั้ง U18 U19 และประสบความสำเร็จอย่างมากกับทีมชุด U21 เมื่อพาทัพกระทิงหนุ่มคว้าแชมป์ยุโรปได้ในปี 2019 โดยในชุดนั้นมีฟาเบียน รุยส์ ดานี่ โอโม อูไน ซิม่อน มิเกล เมริโน และมิเกล โอยาซาบาเป็นแกนหลัก ซึ่งจริงๆในชุด U19 เขาก็เคยพาทีมเป็นแชมป์ยุโรปเช่นเดียวกันผมมาจากฟุตบอลระดับรากหญ้าความมุ่งมั่นนั่นคือสิ่งสำคัญที่สุดไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตามปรัชญาของหลุยส์ เดอ ลา ฟูเอนเต้กระทั่ง 2 ปีต่อมานะครับกุนซือกล้ามโตก็ขึ้นมาคุมทีมชาติสเปนชุดใหญ่ท่ามกลางคำครหามากมายจากคนที่ไม่รู้ว่าเขานั้นสำคัญกับรากฐานของสเปนชุดปัจจุบันมากขนาดไหนซึ่งคำถามเหล่านี้ก็จบลงนะครับเมื่อเขาพาสเปนกลายไปเป็นแชมป์ยูฟ่าเนชั่นลีกได้สำเร็จสไตล์การเล่นของสเปนในชุดของจานหลุยนั้นก็จะครองบอลเหมือนกับสเปนดั้งเดิมนั่นเองครับแต่ว่าแตกต่างตรงที่ทีมของเขานั้นจะไม่เสียเวลากับการคุมเกมมากเกินไปพวกเขามักจะสร้างโอกาสโดยให้บอลเข้าเขตโทษมากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้โดยใช้กองหน้าในแบบดั้งเดิมเป็นหลักเลยนะครับเราจึงได้เห็นกองหน้าอย่างอัลบาโร่ โมราต้าและโคเซลูอยู่ในชุดนี้โดยจะมีบ้างที่โอยาซาบาลจะเข้ามาสร้างความแตกต่างให้กับทีมได้ด้วยสไตล์ที่แตกต่างออกไปในฐานะกุนซือดูเหมือนจานหลุยจะเป็นกุนซือที่รู้จักและเข้าใจเด็กๆชุดนี้มากที่สุดและน่าทำให้เขามีศักยภาพมากพอที่อาจจะพาสเปนเป็นแชมป์ยูโร 2024 หนนี้ก็เป็นได้ ปัจจัยเกมรับ ต้องยอมรับกันตามตรงว่าสเปนค่อนข้างจะโชคดีไม่น้อยที่บรรดานักเตะเกมรับที่เลือกรับใช้ชาติสเปนหลายคนกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ฟอร์มดีติดสอยห้อยตามมาจากผลงานกับสโมสรและพวกเขาเหล่านี้ก็ล้วนแต่เป็นแข้งคนสำคัญของสเปนชุดจานหลุยมาตลอด 1-2 ปีที่เข้ามารับงานเริ่มจากอูไน ซิม่อนนายทวารจากแอตเลติกบิลบาวที่ก็ยังฟอร์มดีไม่มีตกกับต้นสังกัดจนสามารถยึดมือหนึ่งสเปนมาครองได้ในช่วงหลังๆแถมเขาเองยังเป็นนายด่านคู่ใจของหลุยส์ เดอ ลา ฟูเอนเต้ที่ใช้งานมาตั้งแต่ชุด U18 ไปจนถึงชุดแชมป์ยุโรป U19 และ U21 เห็นผลหลังที่เขาได้เป็นมือหนึ่งก็คือเขาเป็นผู้รักษาประตูที่ครบเครื่องจ่ายบอลระยะสั้นกับแนวรับได้ดีแม้จะมีข้อเสียคือการเปิดบอลยาวไม่ดีไปบ้างแต่จุดเด่นด้านการรักษาประตูอื่นๆอยู่ในขั้นที่ดีเยี่ยมนะครับทั้งการหยุดลูกยิงอันตรายด้วยปฏิกิริยาที่ว่องไวการอ่านเกมและชำนาญด้านการเซฟจุดโทษแบ็คขวาไปซ้ายอันนี้คือตัวอย่างของฟอร์มที่ดีติดระบบมาจากสโมสรนะครับเริ่มที่ดานี่ คาร์บาฆัลที่ก็ต้องยอมรับว่าช่วง 60% แรกของฤดูกาลเขาอาจจะ drop ไปพอตัวนะครับแต่เขาก็กลับมาเครื่องติดนับตั้งแต่เข้าปี 2024 เขาช่วยเรอัลมาดริดได้มากมายจนพาทีมไปเก็บได้ถึง2แชมป์สำคัญอย่างลาลิกาสเปนและยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกความเก๋าเกมและวินัยเกมรับช่วยสเปนได้มากจริงๆในทัวร์นาเมนต์นี้แบ็กซ้ายมาร์กูกูเรย่าค่อนข้างจะหักปากกานักวิจารณ์ที่คาดหวังว่าแบ็กซ้ายฟอร์มดีที่สุดในสเปนน่าจะเป็นอเล็กซ์ กรีมอโดมากกว่าแต่หลายคนอาจหลงลืมไปว่ากรีมอโดอาจจะมีเทคนิคและการสร้างสรรค์เกมระดับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแต่ทว่าเขาไม่ได้มีเกมรับที่ดีไปกว่ามาร์กูกูเรย่าเลยสักนิดแบ็คหัวฟูจากสเปนแสดงให้เห็นว่าเขาสำคัญกับทัวร์นาเมนต์ใหญ่แบบนี้ขนาดไหนเขาสามารถรับมือกับแนวรุกคู่แข่งในทุกรูปแบบทั้งความขยันกัดไม่ปล่อยในเกมรับและการเข้าไปเชื่อมกับตัวรุกที่อยู่ด้านบนกูกูเรย่าทำได้อย่างสมบูรณ์แบบจนถึงขั้นที่ว่าเขาอาจจะเป็นแบ็คซ้ายที่ดีที่สุดในยูโร 2024 นี้ได้เลยเซนเตอร์คู่ในเกมแรกจานหลุยส์เลือกโรบิน เลอ นอร์ม็องด์เป็นตัวหลักที่จะไม่ถูกเปลี่ยนโดยใช้นาโชลงมาก่อนในเกมนั้นก่อนจะมาเปลี่ยนเป็นอเมริกลาป็อกบ้างในเกมถัดๆมาแต่ก็ต้องยอมรับว่าการเลือกเลอ นอร์ม็องด์จากเรอัลโซเซดัดคือทางเลือกที่เฉียบขาดเพราะถ้าพูดกันตามตรงนะครับเขาคือหนึ่งในเซนเตอร์แบ็กที่ดีที่สุดในลาลิกาสเปนซีซั่นล่าสุดเลยทีเดียวกองหลังชาวฝรั่งเศสที่เลือกรับใช้ทีมชาติสเปนคือเซนเตอร์ที่แตกต่างไปในทีมชาติสเปนชุดนี้เพราะเขามีความแข็งกร้าวดุดันและไม่อ่อนข้อให้กับคู่แข่งด้วยการเข้าปะทะแบบถึงเนื้อถึงตัวรวมถึงยังเก่งลูกกลางอากาศทำให้เขาสามารถหยุดเกมคู่แข่งได้บ่อยครั้งถึงแม้จะเสียฟาวล์อยู่บ่อยๆแต่ถึงอย่างนั้นนะครับเขาก็เล่นบอลภาคพื้นได้ดีจ่ายบอลเข้าจังหวะรู้ใจกับแดนกลางได้สบายๆปัจจัยสมดุลในแดนกลาง โรดรี้คือหัวใจของทีมในชุดนี้การมีเขาอยู่ในทีมทำให้ทุกอย่างนั้นดูง่ายขึ้นไปทันตาและยิ่งกว่านั้นนะครับการมีอยู่ของเขาทำให้เพื่อนร่วมทีมนั้นสบายใจไม่ต่างจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เมื่อใดทีมขาดเขาไปสมดุลทั้งหลายจะพังทลายลงในทันทีโรดรี้ก็ยังคงเป็นโรดรี้นะครับเขารองรับบอลทุกรูปแบบจากเพื่อนๆเพื่อกระจายบอลต่อไปเขาฉกบอลจากคู่แข่งเพื่อมาตั้งกระบวนสร้างเกมกันใหม่เขาคือวาทยากรสำหรับวงออเคสตราจากสเปนชุดนี้ฟาเบียนรุยคือตัวเลือกที่อาจจะขัดใจแฟนบอลบางกลุ่มนะครับแต่ถ้าใครได้ศึกษาหลุยส์ เดอ ลา ฟูเอนเต้คุณจะรู้ว่านี่คือคนที่กุนซือพลังกล้ามจะขาดไปไม่ได้เลยทีเดียวฟาเบียนรุยอยู่ในหลายโมเมนต์ของสเปนยุคจานหลุยส์มาตั้งแต่ชุด U21 เขาเข้ากันได้ดีกับระบบกองกลางของทีมที่จะยืนสูงขึ้นมานิดหน่อยเพื่อสร้างสรรค์เกมและเก็บตกเพื่อยิงจากแถว 2 พูดง่ายๆนะครับเหมือนจานหลุยส์จะมีคู่มือใช้งานกองกลางจากเปเชคนนี้การมีอยู่ของเปดรีทำให้เกมตรงกลางของสเปนเคลื่อนที่อยู่ตลอดนอกจากนี้สตาร์บาซ่ายังสร้างสรรค์เกมที่ไม่คาดคิดได้อยู่บ่อยๆซึ่งเขาก็เล่นได้ดีมาตลอดตั้งแต่นัดแรกน่าเสียดายนะครับที่เขาปิดฉากยูโร 2024 จากการปะทะกับโทนี่ โครสในศึกรอบก่อนรองชนะเลิศที่ผ่านมาแต่ถ้าว่ามันก็ไม่ใช่ว่าจะหดหู่ซะทีเดียวเพราะการเปลี่ยนเปดรีออกนั้นทำให้ดานี่ โอลโม่กองกลางจอมเทคนิคจากไลป์ซิกได้ลงมาโชว์ของและยิง1จ่าย1ช่วยสเปนเอาชนะเยอรมนีไปได้สำเร็จโดยตลอดระยะเวลาที่เขาได้ลงเล่นให้กับสเปนนะครับเขาคือคนที่มักจะสร้างโมเมนต์สำคัญได้เสมอและจากนี้เป็นต้นไปเขาจะเป็นคนสำคัญในการล่าแชมป์ให้กับสเปนในยูโรหนนี้ ปัจจัยคู่หูปีกดาวรุ่งและกัปตันโมราต้า ถ้าสามารถพูดถึงสิ่งที่ลามีน ยามาลและนิโก้ วิลเลียมแสดงให้เราเห็นในยูโร 2024 หนนี้เห็นที่ว่าจะต้องยืมคำจากเสาหลักเสียงแห่งหน่วยพิฆาตอสูรอย่างอุซุยเทนเงนมาใช้สักหน่อยเพราะการเล่นของดาวรุ่งสองคนนี้มันช่างฉูดฉาดและอลังการซะเหลือเกิน มิติเกมรุกจากด้านซ้ายนิโก้ วิลเลียมส์มีทีเด็ดจากความเร็วในด้านการออกตัวที่ไวชนิดตามไม่ทันรวมถึงทักษะการเลี้ยงที่โยกไปมาได้ตามใจนึกในทุกจังหวะมีทีเด็ดในการจ่ายตัดไปพื้นที่จุดโทษมีลูกครอสที่อันตรายเอาเรื่องมีการจบสกอร์ที่ดีและเล่นลูกเซตพีซได้หมดทั้งเตะมุมและฟรีคิกนิโก้ครบเครื่องมากกว่าที่ใครหลายคนคาดหวังในตัวเขาซึ่งเขาก็งัดออกมาใช้หมดในทัวร์นาเมนต์นี้ทำเอาสโมสรพี่บิ๊กทั่วยุโรปต่างจับตามองเขาในทุกๆเกมลามิน ยามาลคือเด็กอัจฉริยะที่เชื่อว่าสัก10ปีจะมีสักคนนะครับเพราะเมื่อเราพินิจพิเคราะห์จากอายุเพียงแค่16ย่าง17ปีแต่เขากลับเล่นได้นิ่งเหมือนกับคนที่เล่นบอลมาต่ำๆ5ปีไปแล้วมันสุดยอดจนเราแทบไม่เชื่อสายตาเขาเลี้ยงบอลได้พริ้วไหวเลือกช็อตการเล่นได้ดีมีการจ่ายบอลสร้างสรรค์โอกาสที่หวังพึ่งได้แน่นอนว่าเขายังมีจุดอ่อนซึ่งนั่นก็คือทำประตูนะครับที่เราจะเห็นได้ว่าไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้ลองยิงนะแต่เขาก็มีโอกาสพอสมควรเลยครับทว่าหลุดกรอบและเมื่อเข้ากรอบก็ยังไม่ดีพอและนั่นเป็นเรื่องที่พัฒนากันได้นะครับก็อย่าหลงลืมไปว่าเมสซี่โรนัลโดและเอ็มบัปเป้ก็ไม่ได้ยิงคมตั้งแต่ปีแรกที่เล่นฟุตบอลระดับอาชีพมากันที่อัลบาโร่ โมราต้านะครับที่หลายคนอาจจะตั้งคำถามว่านี่คือกองหน้าที่ดีที่สุดของสเปนแล้วหรือซึ่งแน่นอนนะครับว่าเราสามารถตอบว่าใช่ได้อย่างทันทีทันใดเพราะตัวกองหน้าวัย 31 ปีเพิ่งจะมีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมกับแอตเลติโกมาดริดมาสดๆร้อนๆนะครับหลังกดไป 21 ประตูจาก 48 เกมทุกรายการและในฐานะดาวยิงทีมชาติสเปนที่เป็นถึงกัปตันแน่นอนว่าเขาคู่ควรด้วยประสบการณ์การเล่นมาหลายรูปแบบถึงแม้ทัวร์นาเมนต์นี้เขาได้ยิงได้เพียงแค่ลูกเดียวและไม่เคยอยู่เต็มเกมเลยสักครั้งแต่เขาก็ช่วยทีมได้ไม่น้อยจากชัยชนะ 5 เกมที่ผ่านมา บทสรุปสเปนจะถึงแชมป์หรือไม่ พูดกันแบบไม่อวยทั้งที่ก็อวยนั่นแหละครับยังไงสเปนก็เป็นเต็งหนึ่งในรายการนี้ไปอย่างเต็มตัวแม้จะทะลุเข้าไปเจอกับฝรั่งเศสทีมพี่บิ๊กอีกทีมก็ตามเพราะอย่างที่เราเห็นนั่นแหละครับทัพตราไก่ชุดนี้มีปัญหาที่เกมรุกจริงๆการจะมาเจอกับสเปนที่มีเกมรับที่แข็งแกร่งและเกมรุกที่ฉูดฉาดบางทีพวกเขานั้นอาจจะไม่รอดในรอบนี้ก็เป็นได้ส่วนสเปนพวกเขาเจอปัญหาหนักหน่วงเอาการนะครับจากการที่ต้องเสียนักเตะสำคัญไปหลายคนจากการชนะเยอรมนีมานั่นคือโทษแบนที่จะไม่มีดานี่ คาร์บาฆัลและโรบิน เลอ นอร์ม็องด์ส่วนตัวเจ็บก็อย่างที่เราทราบนั่นแหละครับนั่นคือเปดรีที่ปิดฉากยูโรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ถึงอย่างนั้นดานี่ โอลโม่น่าจะทดแทนได้ดีเช่นกันสุดท้ายก็ต้องมาลุ้นนะครับว่าสเปนจะไปถึงแชมป์หรือไม่ส่วนตัวนะครับเชียร์จานหลุยให้เก็บแชมป์นี้ให้ได้เพราะจะได้สถิติที่ไม่เคยมีใครทำได้นั่นคือแชมป์ยุโรปกับสเปน3รุ่นนั่นเองและหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax